เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มันโดนเหมือนกูปะ
โดน
ทีหยดอะ
เดี๋ยวตามหลังแล้ว
ไอ้เหี้ยไหน
น่า
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยตัวสองตัวสามตัว ไอ้ตัวเหี้ยนั่นอะ เฮ้ย ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่ผมแอปเลย AP 290จะได้ไปหนึ่งกับ โจอี้ซีห้องเต้
เฮ้ย
คนดีคนเดิมคนน่ารัก รีบขุดไม้ กูว่าช่างแม่งขุดไม้เหอะรีบหาขึ้นต้นไม้ดีกว่า โอ้ยเหี้ย ต้องเป็นอย่างนี้เนี่ย ไอ้สัตว์มันมาแล้วไอ้เหี้ยวะ
เฮ้ย
กูตกตรงไม้ กูไม่อยู่แล้ว
กดออกได้สักทีไม่มี
ทีหยดเฮ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อ ทุกเปิด ได้ แล้ว
เฮ้ยมันของเกมเหรอ
มึง เออ
เดี๋ยวหมา
มึงอยู่ไหน
เนี่ยไหนไม่รู้อ่ะ
โอ้โห มึงไปไกลยังวะ
เห็นปะ เนี่ยกูจะเดินมาดูหิ่งห้อยเนี่ยมันมีหิ่งห้อยเข้ามาแล้วอ่ะ
เออ
กูขึ้นไม่ได้กูขึ้นกูก็ตายอ่ะ
โอ้ยบ้านเป็นนี้เหรอ
สองบล็อก
เอ้ย มันจะตีกูไม่หยุดเลยใช่ไหม
เป็นบล็อกหิ่งห้อย เก็บเอาไปดูที่บ้านแล้วกัน
โอ้ย skeleton โอ้ย เสียตายแล้ว แล้วหมวกใบยากมันเที่ยงเนี่ย
อะมัน drop มา
โม้
ไม่หมูเราไปไหนดีวะ มันจะไม่เกิดมากระทันหันอีกไหมเนี่ย
ไปบ้านค่ายปะ
ฮะ เดี๋ยวพี่อะไร
เปล่า
ไปก็ไปเจอเฮียนั่น
เฮ้ย ไอ้แคปไม่ใช่แคปกระดูกมันแร่ธาตุอะไรวะ
เฮ้ยอะไร
กระดูกมันแร่ธาตุอะไรวะ
แคลเซียมปะ
เออนั่นแหละแคลเซียมเลยได้
โจตายเพราะ creeper เดี๋ยวกูเก็บของมาให้แล้วกันนะ
กูตับ
ฮะเดี๋ยวกูว่ามึงมาหาก็ได้
แอบ
ฮะ กูไม่ผิดนะ ว้าไปเลย เฮ้ย
ว้าย
ลงน้ำ แล้วก็ดำลงไปนะ อยู่ผิวน้ำไม่ได้
โอ้โห
บลิบลิบลิบจึง จึงจึง จึง skeleton มาลงมาแล้วนะ
มึงอยู่ในน้ำพูดได้ไงวะ อะไรวะผม
อยากเห็นแบบนี้แล้วอยากกลับไปเล่น mod Herobrine เลยวะ
เร็วมึงเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เสียงเสียง
เฮ้ยอีเหี้ยเฮ้ยอีเหี้ย
โอ้ย
ก็เราไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กัน
แอป กูจะระเบิดแล้ว ไม่ใช่ระเบิด
ฮะ
ระเบิดตรงข้างล่าง
ยังไง จะแตกแล้วเหรอ
มึงเข้าใจเขาว่าเลยวะ เลยที่โผล่ไป
อ๋อไอ้เหี้ย โต๊ดไว้ไปให้เฟิร์สดีกว่า
แอบ
อืม <laughs> มึงเป็นคนพูดเองนะ
กูพูดตรงๆไหมล่ะ
ฮะ
ก็ไม่
เออกูก็ไม่ได้พูดตรงๆไงกูเก็บไปให้คืออะไรเก็บอะไรไป เก็บตดไปให้อ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โดนเหมือนกูปะ
โดน
ทีหยดอะ
ขี่หยดตามหลังแล้ว
ไอ้เหี้ยไหน
น่าไอ้กูวิ่งนะ
เฮ้ย เฮ้ย ลงน้ำ
ไอ้ เอ้ย
เฮ้ยเกี่ยวสองตัวลุม
ไอ้น้ำลายเต็มจอเลย
ว้าลุมเซ่ creeper
แอบ โชคดีนะ
เฮ้ยหยุดเร็วยิบหายเลยพ่อมึงเป็นโซนิกเหรอ ว้าย ว้ายอย่าไปกินอันดังคนอื่นดิ ตัวสองตัวสามตัว ไอ้ตัวเหี้ยนั่นน่ะ เฮ้ย
โอ้
กูจะจมน้ำตาย
เฮ้ยมันอยู่ในช่อง
เคฟเดเวลเลอร์
เออ
ว้าเหี้ย
แอบ รีบหนีเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
หนีไปกันไหนก็ได้อะ
หนีไปพัทยาไหมเฮ้ยสัตว์เอ้ย
ทำไม
ดำ ฮ่า เอากูไม่ลงหรอกกูอยู่ใต้น้ำ เอากูไม่ลงเอากูขึ้นได้เป็นไงล่ะโอ้โห ไอ้เชี่ยหายไปละขอบคุณมากโจ
ว้ายมันยังไม่ไป
ว้ายไอ้เหี้ยไม่เป็นไรเว้ยแบบกูตัวเดียวมันรู้ว่ากูเป็นพวกเดียวกันเห็นไหมมันไม่มาฆ่ากู
อ๋อไอ้ละ
คือถ้ามันเช้าอ่ะมันจะไม่ทำอะไรเราเว้ยมันจะยืนเฉยๆถ้ามันเกิดมาตอนเช้าอ่ะ
เออ
ถ้าเราไม่ไปกลัวมันเยอะนะถ้าเราไปกลัวมันเยอะมันก็จะแบบว่าวิ่งมาแดกเราแบบอะไรเงี้ย เอากูเลยเอากูเลย
เอาไง
ดูดอีกนิดหน่อยอุ้ยอะไร ตายจนสมอง เฮ้ยไอ้นะเข้าเส้นแล้ว เฮ้ยสัตว์เข้าเส้นตายแล้ว ติดโอ้ยติดโอ้ยฆ่ากูเถอะติดขนาดนี้ ทีนี้ก็สงบสุขแล้วเว้ย เฮ้ย
แล้วเขานี่จะบ้านแบบไหน
หึ
จะสร้างบ้านแบบไหน
ไม่รู้อ่ะกูอยากจะสร้างบ้านแบบใน TikTok อ่ะ
ยังไงวะ
ที่มันจะเป็นแบบบ้านสูงขึ้นไปอ่ะ แต่ มึงก็รู้ว่าไอ้ตัวฟ้าผ่านั้นแม่งไม่ถูกกับบ้านไม้อ่ะ ก็คงต้องเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นถ้าทำเป็นหินมันก็ต้องใช้หินเยอะ เราก็น่าจะต้องทำเป็น แบบเดิมดีไหมวะ
แบบเดิมมันแบบไหนวะ
ก็แบบแรกเลยอ่ะ
ประสาทนะ
เออ
แต่มันจะสีหินดิ
แบบนั้นมันแบบมีตำนานกว่าไงแบบเป็นไม้มาก่อนโดนผ่าเรื่อยๆจนแม่งกลายเป็นหินอ่ะเฮ้ยเชี่ยไม่ใช่ละ <laughs> ฮีพ่อ
นี่ตลกเหรอ
มือตลกเหรออุ้ย เออเสียงควายออกลูก หืม กูปรับให้เป็นของไม่ตกดีกว่าวะ
ทำไม
กูรู้สึกว่าแบบ มันน่าจะดีกว่าฆ่ากูดิฆ่าดิ นะ
ไม่นะ อันนั้นคิด
กูไปฆ่าตัวตายไปแล้ว
เอ้ย ไหน
ว่า
หันไหม เว้ยกูไปถึงหันตูดมา
ฆ่าในน้ำก็ได้แบบ
อ๋อไม่ต่อละ
เอ้าทำไม
มึงดูข้างล่าง
มั นไม่ทำอะไรนะมันฆ่าไปเลย
อืม
เออแล้วมันก็จะมา ฆ่ากูเถอะ ทำเหี้ยอะไรเนี่ย ใช่อยู่
เอ้ย
ไหน
ขึ้นมาจากบวกกันนี่
นี่มา
ไอ้เอ้ย
อยากทดลองหน่อย
ไม่เอา
ลอง
ไม่เอา
ทดลอง
ไอ้ยเราจะแก่นะ
หรือไม่ก็มึงก็ฆ่าแก่ครับเตียงมาให้กู จะได้เอ้ย
อะไร
ทีหยดถ้าทีเวลาทีหยดมาแล้วว่ามันต้องมีผีตามมาด้วยเว้ย
เดี๋ยวมึงคืออะไร
มาแล้ว
ไหน ไหนวะ โอ้ยโคตรน่ากลัวเลย กูไม่อยู่แล้วแอป
คือ ตัวของไอตัวทีหยดอะมันจะเป็นตัวดำๆแบบดำเมี่ยมเลยเว้ย
เงียบเงียนะเหมือนคนเผาอะ
เออ เออแต่อันนี้มันจะแบบพอมันปรากฏตัวมาปุ๊บไอพวกสัตว์ประหลาดที่เหลือมันจะตามมา
เป็นแบบตัวเปิดอย่างเงี้ย
ชิบหายละ เออ อ่ะแดกกูเลย ถ้าของกูไม่ตกแสดงว่าโอเคของไม่ตกไอ้ที่มันมาเกิดตรงนี้
รีบร้องมาเร็ว
หมัดสายน้ำทลายหิน ถ้าเป็นในเฟิร์สจะพูดเป็นอีกแบบนึง
พูดว่าอะไร
อยากฟังไหมล่ะ
อยาก
มันจะติดเรทนิดนึงนะ
คอยเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์เป็นแน่
เออ หมัดสายน้ำทลายหี
เอ้ย เจ๊เก่าเอ้ย
เออก็มีอยู่แค่นี้มีแค่เนี้ยที่เนี่ย
มึงหยุดหลบตรงพ้นไอ้ ตรงร่ม
ตรงฟ้นเลยอ่า
เฮ้ย
อุ้ยโอ้อย่างนี้เอาทำอย่างนี้ โอเคหมดละ ใครมันขี้เล่นลาดเนี่ย ไฮโซปิง เฮ้ย
โอ้ยเจ็บเจ็บ
เฮ้ย เออเป็นไงล่ะเฮีย เอารหัสเข้ามาเล่น
ใครกันแน่มาเล่น
เออ ก็เขาให้มาแล้วไงเราคิดว่าแบบเออเล่นได้อะไรเงี้ยแต่เราก็ผิดจริงแหละเราไม่ได้บอกเขาอะ
มึงพูดอีกทีมึงพูดอีกไอ้
เราไม่ต้องกลัวไงเราขอโทษแล้วไงเราแบบเราให้เกียรติเราขอโทษเรา
เอ้ย มึงอ่านชื่อกูด้วยชื่ออะไร
ต้นกล้า
ฮะ พูดหน่อยดิ
ต้นกล้า
โอ้
มาดิสัตว์เอ้ยมาดิเฮียเอ้ย
ไหนดิ อะไร
เฮียตาย ขึ้นมาเองนะไม่เกี่ยว
มันมาเอ้ย
เออไม่ต้องอะไรมันต้องกรี๊ดไม่ต้องกรี๊ดเราขอโทษแล้วไงเออ เราขอโทษแล้วเรารู้ว่าเราผิดจริงเว้ย เรายอมรับแล้วว่าเราผิดจริงแล้วก็ไม่ต้องไปกลัวอะไรแล้วไม่ต้องไปกลัวเขามาด่ามาทำเหี้ยอะไรกับเราแล้ว ไอ้เหี้ย เดี๋ยวยอมรับเราแก้ไขในสิ่งที่เราทำแล้วเว้ยเราขอโทษแล้วอุ้ยเหี้ย
ไอ้ยี่มันมาจริงแล้ว
ไม่เหมือนใครบางคนที่แม่ง แค่คำขอโทษมันยังไม่มีเลย ไม่มีแม้แต่คำขอโทษ ไม่ต้องร้องโจไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องเราไม่ผิดเว้ยเราไม่ผิด เรื่องนี้เราก็ผิดแหละแต่ว่า
เชี่ยถูกยังวะ
เรื่องนั้นอ่ะเราไม่ผิดหรอก อยู่ไหนวะ ถ้ามึงหาทางขึ้นมาไม่ได้นะกูจะ
โอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ย
มาแล้วว่ะ
เร็ว
อันนี้แหละของจริงมาละ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เสียว
เสี่ยวเหี้ยอะไร
อ่ะพวกกูกลัว
ขนลุกเลยไอ้เหี้ย โจมึง ใจเย็นนะมึงใจเย็นใจเย็นก่อนมึงยืนขึ้นมึงยืนขึ้นมึงยืนขึ้น
อะไร
ฟังกูยืนขึ้นมองหน้ากูนะ ว่าตามึงเหมือนอิสลามเลย
ไอ้
เนี่ยกิกอะ
โอ้ย
สงบสุขบรรยากาศว่าฝนตกวันเนี้ย มีอารมณ์
อะไร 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 มันเห็นไงอะไร
มีอะไร
อะไรอารมณ์อะไร
อะไรอ่ะมีอารมณ์กับไอ้เต้ระวังไอ้เหี้ย
ทำไม
ฟ้าผ่าลงมาตาย
ว่ายิง
กูรู้แล้วว่าไอ้ตัวที่ฟ้าผ่ามันหน้าตาเหมือนอะไร
เออ
มันเหมือนไอ้ ตัวที่ไอ้ที่น่าแบบไปตั้งปกอ่ะ ผีส่วนบุญอ่ะ
เอา
เกือบตกแล้วไม่ล่ะ
เอาไอ้ยิ้มจะ
กูแค่จะแบบเดินไปดูอย่างเงี้ย
อย่ามึงจากตูไปดูข้างในข้างล่างเลยวะ
ไม่
เออ
แม่งเอาไปตั้งมึงเอาไปตั้งผิดตัวไอ้เหี้ย แม่งไม่ได้เข้าไปดูในช่องหรอกกูว่าแม่งเอาตามจากที่เอเต้แม่งส่งมาแหละ ผีส่วนบุญเหี้ยจะรั่ว จะเอาไปล้อไปล้อผิดควายแท้
เออแอบ
มันก็พูดแหละว่าเออรูปมึงมันคลีนอะไรเงี้ย
ชิ้นไม่งมึงทำได้เปล่า
เออ
นะมึงทำได้เปล่า
เผื่อมันอาจจะทำได้ดีกว่ามึงก็ได้แต่มันก็ไม่ควรปะ มันอะไรเข้าข้างกันแบบ ประมาณว่าแบบกูก็ผิดที่เอาแบบเอาเรื่องส่วนตัวไปพูดในที่สาธารณะเออกูก็ผิดจริงแต่มันไม่ควรจริงแหละไอ้เหี้ยแต่แม่งควรเมื่อเราไม่เอาเรื่องมาพูดเป็นเรื่องตลกอะ แล้วที่กูเข้ามาถามมาทะเลาะอะไรเนี่ยกูไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นเลยเว้ย กูแค่ถามว่าแบบ กูแค่บล็อกแล้วแม่งมาด่ากูทำไม มาร้อนกูทำไม ทำเหี้ยอะไรหรือยังวะเนี่ย มึงคิดสภาพแล้วเหมือนแบบ มึงอยู่ในกลุ่มปาร์ตี้หนึ่งอะกับเพื่อนเก่ามึงอะ
อืม
แล้วมึงไม่รู้จักใครเลยเว้ยมึงรู้จักแค่เพื่อนเก่ามึงไม่กี่คนอ้าวค้างสัส
อืม
แล้วแบบมึงคุยเรื่องส่วนตัวกับเพื่อนมึงแบบไม่สนไม่แคร์รอบข้างอะแล้วมันมีใครก็ไม่รู้แม่งมายืนฟังอะแล้วแม่งก็เอามาล้อใส่มึงอะ พอมึงเดินหนีปุ๊บแม่งตะโกนด่ามึงเสียหายแบบเฮียมาต่อยกับกูเปล่าไอสัตว์มึงวิ่งหนีมึงวิ่งแบบมึงวิ่งแข่งกูไหมจะเท่าไหร่กันเชียว แล้วแม่งก็มาพูดแบบแววตาของปีศาจเลยว่ะอะไรเงี้ย
อืม
มึงคิดว่า
เดียวตายเนี่ย
มึงคิดว่ามันเต็มไหมล่ะมันเป็นคนปกติไหมล่ะ มึงเคยดูไหมล่ะไอ้สัตว์ มาดิเฮียเต้ เฮ้ย ไอ้คานิเกียแม่งก็พอๆแหละไอ้เฮียเหมือนลูกกระจอกอ่ะ
เอ้ามึงคนละคนเลยเหรอ
คนละคน
เอ้าคุณเป็นคนเดียวกัน
เออคนละคนด้วย ไอ้คานิเกะแม่งเหมือนลูกกระจอกของไอ้เต้อะ
โอ้เด็กให้ไข่
เออเด็กข้างไข่ไอ้เหี้ยเวลาตอนไอ้เต้แม่งพิมพ์แบบด่าแซวอะไรกูนะแม่งก็ตามแบบตามน้ำไปอะพอกูตอบกลับปุ๊บไอ้ที่นั่นหายแอบไปเปลี่ยนปกลับๆไอ้เหี้ยเปลี่ยนก็ผิด แตกคามือเป็นไงล่ะ
เอากูแตกแล้ว
เออ
เอาละแตก
เอาตายอยากตายไปแล้ว
เอ้ย นะ
มองไงแบบให้เด็กอนุบาลมองให้เด็กให้แบบใครมองแม่งก็ รู้ว่าฝั่งไหนแม่งผิดกว่ากันอ่ะไอ้นนท์มองแม่งก็รู้อ่ะ ไอ้นนท์มองไอ้นนท์แม่งไม่ได้เข้าข้างแบบเพื่อนเก่าแบบอะไรนะเว้ยแม่ง มันดูเป็นกลางสุดไปดูเป็นผู้ใหญ่สุดละ
อุ้ยโทษโทษ
ใช่อะไรนะ
อะไรกูขอกูไม่ตั้งใจ
เออขอโทษเออขอโทษดีแล้วเว้ย
ตัวสวยนี่
ฮะ อะไรพูดเหี้ยเนี่ย เอาเข้าเส้นแล้วเข้าเส้น เออ
อ่ะแล้วต่อแล้วต่อ
กูแค้น ไอ้เหี้ยโคตรงงเลย กูแค่บล็อกไม่ใช่เพราะอะไรนะกูรำคาญอยู่ๆก็แซวอยู่ๆก็แซวไอ้เหี้ย และที่สำคัญคือแม่งแบบอานนท์แม่งก็บอกเนี่ยว่าแบบกูไม่ชอบแบบ ไม่สบายใจที่แม่งพิมพ์อย่างนั้นมาแล้วแม่งพิมพ์ว่าเหี้ยอะไรมันบอกไม่พอใจว่าผูกคอตาย เหี้ยมันคุยว่าเราแม่งไม่รู้จักกันชื่อเล่นชื่อจริงยังไม่รู้เลยหน้าแม่งยังไม่เคยเห็นเลย เพื่อนแม่งก็ไม่เตือนเหี้ยอะไรกันเลย
เหมือนมันก็รู้
แม่งก็ นิสัยแม่งก็พอๆกันแหละกูว่าแม่ง ถ้าแม่งมองว่าผิดอ่ะแม่งควรเตือนแล้วเว้ย แต่นี่แม่งไม่เตือนเงี้ยแม่งก็คงจะแบบพอๆแหละนิสัยพอๆกันเปลี่ยนไป
มึงเคยไปนอนบ้านเพื่อนไหม
อืม เคยเกือบ เคยเกือบนอนอยู่บ้านในนนท์
งั้นกูก็หลีกเลี่ยงการนอนบ้านเขาเลย
เฮ้ยโจ
อะไร
มาดูนี่ดิ
อะไร
เห็นข้างล่างปะ
เออ
อะไรอ่ะ ไม่ต้องไปสนใจเพื่อนนะไปสนใจ ผู้หญิงปะ Weeping Angel ปะ
คืออะไรวะ
ที่มันจะ
นางฟ้าตกสวรรค์นะ
วิปที่มันจะเป็นแบบ นางฟ้าหรืออะไรเป็นรูปปั้นนางฟ้าที่มันจะ ถ้าไม่มองมันแล้วมันจะ วาร์ปมาหาเรา เออว่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยตามถึงนี่เลย
อืม
เอาทำไมเอาแอป
อ่ะ
ไอ้เหี้ย
พี่สาว มันทำอะไร ปุ๊บปุ๊บ หรือเพราะมันอยู่ในน้ำว่ามันจ้องมึงอยู่นี่โจ
อ้าวจ้องเหรอ
เออมันจ้องมึง
เฮ้ยกูเขิน
ไอ้ดำมันอยู่ไอ้ผีส่วนบุญแม่งอยู่ข้างล่างใต้บ้านอ่ะ
อ้าวแล้วกูจะเอาไปไง
เออนี่มันจ้องมึงจริงด้วยโจมันพยายามไปหามึงอ่ะ
เชี่ย
เอผีส่วนบุญมันก็หายไปละ
กูมีมือแค่คนเดียวว่าอะไรเนี่ย
มันอยู่นี่หว่าแต่มันไม่ทำอะไรนะเพราะเช้าอยู่
ถ้ามึงรู้เนี่ยมึงไปอ่านข้อมูลเกมเหรอ
เปล่าไม่อ่านเลยกูเล่นมาก่อนเนี่ย
ไอ้เชี่ยกูมา ปอนไม่ทำ
เฮ้ยถ้าเดินไปชมมาแล้วเราจะ warp ไหมวะ ไม่ warp เนี่ย ทำมันขึ้นมาแล้ว
มึงจะล่ามาทำเหี้ยอะไรล่ะ
กูทำมันขึ้นมาแล้วมึงลอง มึงจ้องอยู่ใช่ปะ
ไม่มั้ง
กูลองไม่จ้องมันดิ ไม่ทำอะไรอ่ะ กูลองหันหลัง เฮ้ย
อะไร
มันวิ่ง มึงไม่จ้องอ่ะ พอกูไม่จ้อง
โอ้ยเดี๋ยว
เอาแล้วโจมันอยู่ที่กูเว้ยถ้ากูไม่จ้องอ่ะมันจะวิ่งไปหามึง ถ้ากูจ้องมันจะอยู่นี่
อ้าว
<laughs> หลักการแล้วเนี่ยอ่ะกูไม่จ้องละ
เหมือนไอ้
นี่เออว่ะจริงด้วย
SCP
มันอยู่ที่กูเว้ย
เหมือน เอ้า
มันจะวาร์ปได้ไหมวะไอ้กูลองดูนะ
เหมือน SCP ตัวหนึ่งแหละเฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยหายไปแล้ว
ไอ้ที่อยู่นี่
ข้างบนเหรอ
กูเห็นมัน ถลาย
เหี้ยอะไรวะ ขึ้นข้างบนเหรอ
ไม่มันอยู่ตรงต้นไม้เนี่ย
มันหัวเราะอ่ะ เอามันโดนฟ้าผ่าไอ้ผีส่วนบุญนี้อ่ะ
เฮ้ย
เอ้าขวานกูแตกเลยเอ้ยฟ้าผ่า
เฮ้ย กูจะมองกูทำไม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้มันจ้องอยู่ใช่ปะ
เฮ้ย
กูว่าจ้องอยู่ถ้ากูไม่จ้องปุ๊บ
ไม่ขยับ
ไม่ขยับพอมึงไม่จ้อง กูไม่จ้อง หันไปปุ๊บ
เฮ้ย ไอ้ยี่ตกใจ
อ๋อมันต้อง ยังไงวะ ไม่เข้าใจหลักการแม่งวะต้องจ้องสองคนเหรอ
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ยจะทำไม่ มันตีไหม
เอาลองดูดิลองดูดิมันตีปะ
เนี่ยมัน เราตีมันได้มันไม่ทำอะไรหรอก
มาอ๋อตาย
อ้าว
ได้หินมา
ไม่
Stone brick Stone brick ที่อะไรไม่รู้
โอ้ไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮนนี่ฆ่าได้แหละแต่ อยู่ใกล้ๆมันจะฟ้าผ่าดิ
แล้วเราต้องทำไง
แล้วก็ตอนกลางคืนมันจะหายไปแล้วมันก็จะเกิดมาใหม่ที่ไล่ฆ่าเราอะ
ไอ้เหี้ยผีเหี้ยอะไรวะ ผี มันสาระ
ว้า
นี่เอ๊ะ
ว้า
มึง ทำไม
ไม่รู้เอ้ยกูเห็นบ้านแล้วเอ้ย ไอ้เชี่ย skeleton ขี่แมงมุม creeper สองตัวเฮ้ย
ไปไหน
ผีส่วนบุญ ไอ้สัตว์ไอ้หนีนอน บ้าบ้าขวาน
ไหน
ไปแล้วไปชั้นบนแล้ว